สวัสดีครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของการวัดความลึกดอกยางนะครับ เทคโนโลยีตัวใหม่ที่ว่านี้ก็คือตัวที่อยู่ในมือของผมตัวนี้ตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะครับสิ่งสำคัญก็คือมีอุปกรณ์ตัวนี้มีอุปกรณ์ตัวนี้ตัวเล็กๆที่ว่าเนี่ยครับกับสองก็คือต้องมีสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็จำเป็นจะต้องมี password อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ password นะครับซึ่งเราสามารถดูที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ขอแค่มี password
ครับอันนี้คือแอปแอปพลิเคชันที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกัน
อ่าแอปพลิเคชัน ใช่อันดับแรกเลยหลังจากเราเปิดเครื่องตำแหน่งเปิดอยู่นี้เปิดเสร็จก็จะโชว์หน้าจอมาอย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อ่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเชื่อมต่อเชื่อมต่อสัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับโดยการคลิก อ่าคลิกตรงนี้ เลือกอินเทอร์เน็ตที่เราต้องการอ่าตรงนี้ มีคนปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพียบเลยนะครับโดยเราเลือกของอาจารย์ชาญไว้อ่านะครับแล้วก็เชื่อมต่อบอกให้มันเชื่อมต่อตอนนี้สัญญาณต่อเรียบร้อยละ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ส่งสัญญาณให้มันไปว่าเราจะใช้ อ่ารอแป๊บหนึ่งนี่คือหน้าจอหน้าตาพร้อมใช้งาน อันดับต่อไปที่เราต้องทำก็คือต้องป้อนข้อมูลให้มันว่าเราจะตรวจรถคันนี้ อ่าก็จะมีข้อมูลประมาณนี้อยากจะป้อนอะไรบ้างเพียบเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น
เอ้ยมันป้อนได้เยอะเลยนะ
เลขตัวถัง เลขทะเบียน Unit ไอ
เออ ครับ
ดี เลขไมล์อะไรตรงเนี้ยเราสามารถป้อนได้หมดเลย
ชื่อลูกค้าก็ป้อนได้สีรถ
อ่าแรงดันลมเพียบเลยครับ
ครับ ครับ
อ่าส่วนใหญ่แล้วเราต้องมีตัวแน่ๆก็คือ
หมายเลขทะเบียนรถ
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน
อ่าโอเค
เราสามารถที่จะคีย์เข้าไปก็ได้หรือจะถ่ายรูปอ่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการถ่ายรูปนะครับอ่ามาดูครับ
ครับ อ่าเฮ้ยเขาท่าดีไม่ต้องบันทึกไม่ต้องอะไร ฮะใช้วิธีถ่ายรูปเลยอ่ะโอเค
อ่าถ่ายรูป
ครับ
โดยให้กรอบ ให้กรอบป้ายทะเบียนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอ่าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ อ่ากรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็
ครับ
ขึ้นสัญลักษณ์ว่าถ่ายครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็ทำการส่ง ส่งปั๊บเราก็ ยื่นคำสั่งเข้ามาอีกทีหนึ่ง โอเคส่ง อันนี้เราพร้อมที่จะไปตรวจสอบล้อละมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มา
ครับ
มองเห็นไหมครับ
เห็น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 ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบรถซึ่งรถคันนี้เป็นรถเก๋งตรงนี้มีมีตำแหน่งให้เราเลือกนะครับว่าว่าประเภทรถเราเป็นแบบไหนเรารถเราเป็นกระบะไหมรถเราเป็นรถบรรทุกไหมรถหลายล้อ รถเก๋งอ่ะเรากลับมาที่รถเก๋งจากนั้นเราจะทำการตรวจสอบที่ล้อหน้าขวาเป็นอันดับแรกอ่ะเราก็คลิกตำแหน่งที่เราจะทำการตรวจสอบ
เลือกล้ออื่นก่อนได้ไหมอาจารย์
ได้ล้อไหนก่อนก็ได้ครับเนี่ยเราจะไปล้อไหนเราก็ไปคลิกที่ล้อ๋นั้น
อ อสะดวกติดใกล้ล้อไหน
อ่าโอเคใช่อยู่ใกล้ล้อไหนเอาล้อนั้น
ครับ ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราอยู่ใกล้ล้อนี้
เออ ครับ
ขั้นตอนขั้นตอนไม่ยาก ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนเราแค่หนึ่งเลยให้ตัว ตัวยิง
หัวอ่านหัวอ่านหัวอ่านเซ็นเซอร์
ตัวอ่าน หนึ่งต้องเลยขอบยางไป
อืมครับ
แล้วก็ลากมาให้มันเลยขอบยางมา
อืมครับ
โดยในขั้นตอนการลากเราต้องวางตัวนี้ให้แนบกับหน้ายาง
ครับ
แล้วก็ใช้มือบีบปุ่มด้านข้างสองปุ่ม
อ่าโอเคครับ
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะลองทำนะครับ โอเคอันนี้ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของความลึกดอกยางของเส้นนี้มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อหน้าขวาเฉลี่ยอยู่ที่
อ่า
หกจุดห้า มิลลิเมตร
ต้องครับเดี๋ยวเราจะไปล้อต่อไป
โอเค ครับ
นะครับ
นะไวดีนะครับลากปุ๊บแสดงผลปั๊บเลย
ล้อต่อไปก็ทำแบบเดียวกัน นะครับให้ตัวอ่านเลยขอบยางไป บีบ ลากปล่อย นะครับแล้วก็รอตัวเลขมาเรียบร้อยค่าเฉลี่ย
ครับ หกจุดเจ็ด เออไวมากเลยครับอาจารย์
โอเคไปอีกล้อหนึ่งครับ
ครับ
ล้อหนึ่งทำแบบเดียวทั้งสี่ล้อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นๆครับกล้องตามไม่ทันครับ
โอเคครับ นี่นะครับอ่าทำการบีบ
อ้าว ครับ
อืมโอเค นะครับ
มาแล้วครับ โอเค
เหลืออีกหนึ่งล้อ
ครับอีกล้อหนึ่ง เดี๋ยวครับอาจารย์อ่าโอเค ลากไปเลยครับอ่าไม่เป็นไรครับ
คนถ่ายเร็วมากไอ้คนทำเร็วมากคนถ่ายไม่ทัน
<laughs>
อ่าอันนี้อันนี้เราได้ครบทั้งสี่ล้อแล้ว
ครับอ่าแสดงผลทั้งสี่ล้อแล้วครับ
ครับผมจากนั้นเราทำการส่งข้อมูล
แล้วยังไงต่อครับ อ๋อกดส่งข้อมูลครับ
อ่า นะครับแล้วก็ส่งขึ้น นะครับ
ขึ้น ส่งไปไหนครับเนี่ย
ส่งไปตรงนี้เป็น global อยู่ด้านบนเลยเราขอแค่ไปเข้า
อ๋ออยู่บน
password
อยู่บนท้องฟ้าก็เรียกว่าคลาวนะครับ
อยู่ตรงไหนในโลกใบนี้อ่าอยู่ตรงไหนในโลกใบนี้ได้หมดเลย
ครับ ครับ
ขอแค่มีรหัสแค่นั้นเอง
อ่าโอเคครับ
โอเคตอนนี้ทำการส่งเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาที่ตัว อ่าแอปพลิเคชันของมัน
แอปพลิเคชันก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์
เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ Trade Spec นะครับ Tire Profile ตรงนี้
ครับ
.asia นะครับของเรา
ครับอ่าเดี๋ยว
แล้วก็
เดี๋ยวขอถ่ายเว็บไซต์หน่อยจะได้รู้เผื่อใครสนใจก็ไปดูได้ นะครับ โอเคครับ
ครับ แต่ตรงนี้
มีเมนูไทยด้วยนะครับ
ครับผมภาษาไทย
อืม
แต่ที่สำคัญของมันก็คือต้องมี password นะครับนอกจากมือ
มี user และ password สำหรับล็อกอิน
ถูกต้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวของเราเนี่ยมีทั้งหมดหกเครื่องนะครับ
นะ ลงทะเบียนไว้หกเครื่องแล้ว
ลงทะเบียนไว้หกเครื่องนะครับ
จะดูแต่ละเครื่องหรือจะดูทั้งหมดก็ได้
ครับผมใช่ตัวโครงข่ายคลิกตัวนี้ดูเห็นหมดเลยใครไปทำอะไรที่ไหนทั้งหกเครื่องเนี่ย
ครับ อ๋อโอเค ครับ
แต่ตัวของเราก็คือเครื่องที่หนึ่งอ่าเราจะตรวจเช็คจากเครื่องที่หนึ่งอ่าเราจะไปดูประวัติการสแกน
อ่าหมายเลขหนึ่งครับ อ่าโอเคครับ
โอเคตอนนี้เราสแกนคันนี้เมื่อกี้ออกมาเรียบร้อยละ
ครับ
ค่าเฉลี่ยน้อยสุด หกจุดห้า
ครับ
นะครับเลขทะเบียนตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูผลมัน โอเคผลของการสแกน
อ่าโอเคดูทะเบียนก่อน
นะครับจะเห็นว่า
ครับทะเบียนเดียวกัน
ถูกต้องนะครับ
ครับแล้วก็ผล สภาพยางนะครับ
สภาพยางผ่านผ่านนะครับ
ครับเป็นสีเขียว
จำเป็นต้องอ่าไม่จำเป็น Alignment อ่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นต้องตั้งศูนย์ล้อ
อ่า Rotation ก็ไม่จำเป็น
ก็สลับยางก็ไม่จำเป็น
อ่าไม่จำเป็นนะครับ อยู่ในโซนสีเขียวหมดเลย
ครับ
ตรงนี้ก็จะบอกว่า อ่าถ้าเกิดถนนเปียกนะครับ ถนนเปียก เลยจากค่าพิกัดของยางใหม่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ที่พื้นผิวเปียก นะครับ อยู่ในเกณฑ์สีเขียวอยู่นะครับ อ่านี่ดูดูแต่ละร่องเลยทีนี้ล้อหน้าซ้าย เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ โดยดูที่ข้างนี้ร่องหลบยางมากสุดน้อยสุดนะครับ ก็จะออกตัวเลขมาให้ ตรงนี้จะให้ลูกค้ามาอยู่มามาดูที่หน้าจอก็ได้ หรือ จะให้ลูกค้าดาวน์โหลดเข้าสู่มือถือนะครับ คลิกที่ตรงนี้ คลิกปั๊บเราก็เริ่มสตาร์ทดาวน์โหลด open สำหรับลูกค้าที่ใช้สมาร์ทโฟนก็สามารถสแกนเจ้าตัวในส่วนของ
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ก็แสดงผลเป็น พี ดี เอฟ เลยนะครับ แล้วทีนี้โทรศัพท์อีกเครื่องก็กำลังสแกน
อ่ากำลังสแกน สแกนปั๊บ
นะครับ
อ่าพกติดตัวไปได้เลย
อ๋อโอเค แสดงผลบนบนโทรศัพท์แล้วนะครับนะหมายเลขทะเบียนรถนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเค
อ่า
ครับ อย่างนี้อยู่บนโทรศัพท์มือถือเลยครับ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดและเก็บไว้ใน โทรศัพท์ได้เลยนะครับเอาไว้เป็นเอ่อเอาไปดูว่าเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะมารับบริการในคราวต่อไป
ใช่ครับ
เอ่อเมื่อกี้ผมเห็นอันหนึ่งที่เป็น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 รูปรถบรรทุกหลาย ๆ
อ่าครับ
หลาย ๆ รูปอาจารย์ลองสาธิตดูทีครับ
ตรง
ครับ เออ
หมายถึงเช็คแล้วใช่ไหม
รูปเออไม่ใช่ที่เป็นรูปที่ว่าเราจะเลือกรถนะฮะ
อ๋อโอเค
ครับ
อ่าตรงนี้นะครับ
อืมครับ
อ่าตรงนี้ก็คือเป็นประเภทของรถณปัจจุบันนี้มันเป็นรถ
ครับ อ่าเป็นรถเก๋ง passenger car ครับ
รถเก๋งอยู่ ถ้าเราคลิกปั๊บก็เป็นกระบะแต่มันเป็นล้อล้อคู่
ครับเออกระบะแบบล้อคู่นะรถ
อ่าเราเลือก อ่าแล้วก็คลิกอีก
รถบรรทุกก็ได้ แล้วคลิกทีนึงก็จะเป็นรถหลายๆล้ออะไรประมาณนี้ครับ
อ่า เพิ่มมันไป นะครับ อ่า
อ๋อไอ้อย่างนี้มันเหมาะกับพวกรถ
นะครับ
fleet นะเนี่ย
อ่าเลือกเป็นรถเก๋ง
ที่มีจำนวน ยางหลายๆเส้นแล้วต้องทำการบันทึกค่าก่อนที่จะ
โอเค
ให้เปลี่ยนยาง
ครับ
นะ
ส่วนตรงนี้ก็มาตรฐานรถ
อ๋อ
standard ทั่วไปมันก็คือสามมิลห้ามิลใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นดอกที่มันโตกว่านั้น
ครับ
ดอกล็อกดอกออฟโรดดอกอะไรต่างๆ
เอ่อดอกก้อนพวก
เราก็เลือกให้มัน เพิ่มเกณฑ์
อืมลักษณะการวัดที่แตกต่างไป
การวัดเข้ามาอีก นะ ใช่
ครับสำหรับ option ของยางออฟโรด
ครับ
โอเค ได้ครับ อ๋อเป็นเครื่องมือที่น่าใช้ ครับ แสดงผลได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำ
ครับผมถูกต้องครับ
นะครับไม่ต้องเสียเวลามา
ส่งไลน์ลูกค้าได้
ส่งไลน์ให้ได้ส่งไลน์ก็ได้นะครับเสร็จปุ๊บก็ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ส่งไลน์ให้ลูกค้าก็ได้นะครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์ของเราแล้วมีไลน์ลูกค้าก็ บันทึก แล้วก็ส่งไลน์ให้ได้เลย นะโอเคทันสมัยมากครับ อ่าครับ ฮะ หวังว่าคงได้เป็นประโยชน์สำหรับ การแนะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ